ปารัก ICI First Gen ค่ะ
กุ๊กไก่ ICI First Gen ค่ะ
เจนนี่ ICI First Gen ค่ะ
ป้า ICI First Gen นะคะ
มีก้า ICI First Gen ค่ะ
ทอย ICI First Gen นะคะ
ลูกปัด ICI First Gen ค่ะ
ทีแรกไม่รู้จัก ICI เลยค่ะ แล้ววันสุดท้ายของการสมัครค่ายติวอะค่ะ มีครูสองคนคือครูจอยกับครูโป้งค่ะ ไปแนะแนวที่ห้องแล้วก็รู้สึกสนใจโครงการมากเลยค่ะ เพราะว่าเรียนห้องแอร์ค่ะ
เพราะว่าไม่ชอบเรียนวิทย์คณิตค่ะ ก็เลยมาทางนี้ แต่ว่าเข้ามาก็ได้เรียนอยู่ค่ะ อยากไปเที่ยวค่ะ
คนมาคนออกเลยอยาก
มันเป็นโครงการเปิดใหม่ตอนปีที่รุ่นแรกพอดี พี่ก็เลยสนใจแล้วก็อยากมาเรียนก็เลยลองสมัครแล้วก็สอบติดก็เลยได้มาเรียนค่ะ
จริงๆอ่ะตอนมต้นอ่ะแบบไม่ชอบวิทย์คณิตอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาเข้า ICI เพราะว่ารู้สึกว่าสายเนี้ยจะเหมาะกับเรามากที่สุด
ความรู้สึกหลังจากได้เรียนมา3 ปีเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็อยู่ม.6 แล้วค่ะ รู้สึกว่า 3 ปีที่ผ่านมาเป็นอะไรที่กิจกรรมเยอะมาก ICI เป็นหลักสูตรที่กิจกรรมแน่นมากค่ะ แล้วก็เรียนเยอะค่ะ มีสิ่งต่างๆให้เด็กๆแบบได้พัฒนาตัวเองมากมายเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆน่ารักมากค่ะ ทุกคนเข้ากันได้ดี
ได้ความรู้ รู้สึกว่า ICI อ่ะแบบให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยเยอะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะไปต่อสายพวกอังกฤษอะไรก็คือเหมาะ
เพื่อนๆน่ารักคุณครูใจดีแล้วก็เรียนไม่หนักมากเน้นกิจกรรมค่ะ
เรียนภาษาเยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่า ก็เรียนไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าดี
รู้สึกดีค่ะรู้สึกสนุก
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากบอกอะไรกับตัวเอง
อยากบอกว่าคิดถูกมากที่เข้ามาเรียน ICI ค่ะ เพราะว่าได้เจอเพื่อนใหม่เยอะมาก แล้วก็เพื่อนๆทุกคนน่ารักกับเรามากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นห้องที่มีความบันเทิงเลือกถูกแล้วที่เรียน ICI ค่ะ
อยากบอกตัวเองว่าตั้งใจเรียนเยอะๆ เพราะว่าตอนนี้เรียนไม่ทันแล้วค่ะ
อยากบอกว่าคิดถูกแล้วที่เข้ามาที่นี่เพราะว่าได้รู้จักเพื่อนเยอะขึ้นมากแล้วก็ได้เรียนแบบไม่เครียดมากค่ะ นอนหลับลุกนั่งสบาย
พี่ว่าทำแบบนี้มันแบบมันดีแล้วก็อยากบอกว่าแบบอยากทำอะไรก็ทำเลยแบบตัดสินใจอะไรก็เลือกที่แบบเราอยากจะทำ
นอนเยอะ
อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆหลังจากที่จบกันไปไหมคะ
ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ รู้สึกว่ามาเรียนที่นี่บรรยากาศในห้องน่ารักมาก แล้วก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในรั้วมหาลัยแล้วก็อยู่เรียนกันนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย
ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่พากันเรียน <laughs> ช่วยกันเรียนตลอดอะไรอย่างนี้
ใครที่มามีมหาลัยแล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตมหาลัยให้มีความสุข แล้วก็เจอเพื่อนที่ดี แล้วก็ถ้าตอนนี้ใครที่ยังไม่มีมหาลัยก็ขอให้ติดที่ที่อยากเข้าขอให้สมหวังทุกคน
รักทุกคนแบบเสียดายเวลามากแบบบางคนไม่ค่อยได้คุยกัน ก็คือสวัสดีที่แบบได้รู้จักทุกคนเป็นคนที่ดีมาก
และอยากบอกอะไรกับคุณครูไหม
ขอบคุณที่ดูแลหนูค่ะที่ไม่ให้หนูติดศูนย์นะ
ขอบคุณคุณจอยคุณโป้งค่ะที่ทำให้เราได้มาเรียน ICI แล้วก็ขอบคุณคุณครูทุกๆคนเลยค่ะที่ทำให้เราเรียนจบมาอย่างดีขนาดนี้ค่ะ
จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ